เพื่อนหายเพราะขายตรงจริงไหมทำแอมเวย์แล้วเพื่อนจะเลิกคบจริงหรือเปล่า อันดับแรกเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานหรือทำอาชีพอะไร ถ้าคุณทำแล้วนิสัยไม่ดีครับ ใครๆก็ตีตัวออกห่าง ใครๆก็ไม่คบทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมหลายๆคนชอบคิดว่าทำแอมเวย์แล้วเพื่อนต้องเลิกคบนะครับ เราอาจจะเคยมีประสบการณ์ในอดีต ที่เห็นใครบางคนที่ทำธุรกิจแอมเวย์แล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น อย่างเช่น เรามีเพื่อนชื่อกอไก่กอไก่มาบอกเราว่า เฮ้ย ขอไข่เนี่ยเพื่อนในกลุ่มเรานะเขาไปทำแอมเวย์แล้วสุดท้ายเนี่ยขอไข่เนี่ยตั้งแต่ทำแอมเวย์นะก็พยายามมาขายของตลอดเวลาเลยอะ่ะแล้วก็สร้างความรำคาญให้กับกอไก่ด้วย เราก็เลยติดภาพว่า เอ้ย ถ้าเราจะเข้ามาทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ย เราจะต้องเป็นแบบขอไข่ไหมนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยคำตอบอยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่า แล้วเราอยากจะทำแบบขอไข่หรือเปล่า เราก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าแต่แล้วทำไมหลายๆคนเขาถึงเลือกที่จะทำในวิธีการที่แบบมันไม่ค่อยโอเคแอมเวย์เขาไม่ได้บอกอะครับว่า ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้น คุณจะต้องผ่านการฝึกอบรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อน คราวนี้หลายๆคนที่ไม่ได้เรียนรู้อะครับเขาก็เลยไม่มีศิลปะนะครับในการนำเสนอนะครับ หลายๆ ครั้งอาจจะรวมถึงการที่แบบตอบคำถามคนอื่นไม่ได้ด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้ออกไปทำแบบผิดๆนะครับ จนทำให้หลายๆ คนเนี่ยเกิดภาพจำที่แบบมันไม่ค่อยดีกับธุรกิจแอมเวย์ถ้าเราไม่อยากทำแล้วเพื่อนเลิกคบหรือว่าคนรอบตัวหายเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเรียนรู้เรื่องวิธีการนำเสนอ เรื่องวิธีการพูดคุยที่มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจอย่างถูกต้อง คุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าเพื่อนจะหาย ยกเว้นว่าเพื่อนคุณที่หายไปเนี่ยเขาคบคุณเพราะตำแหน่งหน้าที่การงาน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง